เส้นไปในประเทศไทยไหมเส้นเงิน
อ๋อแน่นอนครับมัน
ถึงไหนบ้างถึงไหนบ้าง
มันก็ถึงเอางี้เอ่อหนึ่งตำรวจแน่แน่นอนตำรวจเนี่ยมีเอี่ยวแน่นอนเอางี้
ด่านแรกด่านแรก
ด่านแรกผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเรื่องประเภทนี้คือผู้เป็นเจ้าภาพใหญ่
อ่า
นะผมไม่ได้ว่าตำรวจทั้งประเทศนะแต่ว่าตำรวจ การที่ละเว้นไม่จับกุมเนี่ยมันต้องมีอะไรทำให้คุณละเว้นแล้วผมต้องเรียนนะฮะอำนาจตำรวจมันเยอะผมถามว่า ทำไมเอ่อเตียวห้วยหวดทำไมเสือเจี้ยเจียงต้องมาขอผมว่าเฮ้ยให้ท่านส่งผมไปกัมพูชาเฮ้ยตำรวจผมสามารถเลือกได้เลยเหรออ่าผมจะบอกนะฮะอำนาจตำรวจเนี่ยอำนาจเอ่อมีอำนาจอยู่อำนาจหนึ่ง การส่งคนร้ายเอ่อกรณีมีสองสัญชาติหลักเกณฑ์คือจะต้องส่งไปยังเอ่อประเทศที่เอ่อ ผู้ต้องหานั้นสมัครใจ
โอ้มีหน้าเขาถึงมาขออ่าอ่าเข้าใจ
เกิดเข้าใจไหมฮะ ถามว่าผมแค่บิดกิ๊กเดียวนะผมอ้างว่าเฮ้ยถ้าผมบอกจีนนะเฮ้ยไม่ได้เว้ยส่งจีนไม่ได้ผมต้องส่งไปยังประเทศที่เขาสมัครใจมันเป็นกฎหมายนะถูกไหมครับอ่าผมบิดกิ๊กเดียวผมได้สามร้อย
อ่าอ่า อ่า บิ๊กโจ๊กก็ได้หกร้อยล้านแล้วโอ้ไม่รู้จักทำอ่ะต้องหกร้อยล้าน
หกร้อยล้าน โอ้ก็ ก็นายกตู่เขาถึงบอกว่าเออเชื่อไหมว่านายกตู่เคยบอกผมว่าเออก็ไอ้นี่มันโง่ไงก็ก็เขาให้ตังค์เขาให้ร้อยไม่เอาไงนี่นายกตู่พูดผมอย่างนี้นะ อ่า
อ่ะทีนี้พอผ่านจากตำรวจเอาผมถามอย่างนี้เลยดีกว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้นะที่เขาบอกว่ามีนักการเมืองใหญ่เมื่อกี้บิ๊กโจ๊กก็หลุดมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
พวกนี้รับสวยจริงไหมเอาถามจริงๆจริงไหมอยากรู้จริงๆ
คืออย่างนี้เอ่อคนรับสวยเนี่ยเอ่อมันคือตัวเจ้าที่รัฐอันนี้ก่อนนะฮะมันคือเนี่ยพวกนี้เอ่อในฐานเอ่อตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้รับสวยคือเจ้าที่รัฐนะทีนี้ส่วนนักการเมืองเนี่ยนะฮะเอ่อมันหนักกว่ารับสวยเพราะนักการเมืองเนี่ยเอ่อทำเองเลยอ่าทำเองเลยเอี่ยวเองเลยเมื่อก่อนไม่ใช่ขนาดนี้นะวันนี้ทำเองนะเอ่อเข้าไปเอ่อล้ำเส้นไปเอี่ยวเองนะเป็นเจ้าของเองนะเอ่อไอ้คนรับสวยไม่ใช่นักการเมืองนักการเมืองเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับมีเส้นเนี่ยที่เป็นเจ้าของเช่นเอ่อไปเปิดสแกมอยู่ฝั่งปอยเปตนะอันนี้จากข้อมูลที่ผมมีนะครับนะแล้วก็เงินก็เอามาโอนไปยังตัวเองตัวเองก็ใช้เงินเนี่ยไปซื้ออะไรครับ เออซื้อยาเสพติดเอาไปฟอกเป็นยาติดยาติดก็ไปขายได้กำไรมาเพิ่มก็เอามาฟอกอีก ต่อมาไปซื้อทองคำนะจากทองคำเอ่อก็เปลี่ยนมาซื้อเรือซื้อเรือไปทำอะไรครับทำประมง ไอ ยู ยู ประมงที่ผิดกฎหมาย เนี่ยมันจะวนอยู่อย่างนี้หมดเห็นไหมครับว่าวันนี้อาชญากรรมมันไม่ได้แยกส่วนสมัยก่อนสมัยก่อนทำยาก็ทำยา ทำน้ำมันเถื่อนทำน้ำมันเถื่อนแต่เดี๋ยวนี้มันรวมกันหมดเห็นไหมครับมันมันอันตรายมาก
ทำบ่อนก็ทำบ่อน สมมุตินะไปเปิดเปิดศูนย์อยู่ที่ปอยเป็ดได้มาพันล้านสมมติสมมติจริงๆเขาได้มากกว่านี้พันล้านเนี่ยเอาไปซื้อยาเสพติด
ครับ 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 อ่าครับ
ซื้อยาเสพติดเสร็จก็เอามาขาย
มาขาย
ได้เป็นห้าพันล้าน
เป็นห้าพันล้าน
ห้าพันล้านนี้ก็เอามาซื้อนู่นซื้อนี่ฟอกไปฟอกมา
ถูกต้อง ครับ
แล้วฝรั่งมีสิทธิ์เอาเงินก้อนนี้ไปฟอกไหมเอาถามอย่างนี้เลย
ฝรั่งที่ไหนฮะ
แก๊งแก๊งรับมันมีแก๊งรับฟอกเงินมีไหม
อ๋อมีมีครับมีครับคือ
อ่ะคุณผู้ชมไปคิดเอาเอง
คือคือคืออย่างนี้ <laughs> คือถามถามว่าทำไมต้องมาฟอกที่ไทยเอ่อหรือฝรั่งนะเพราะว่าพวกนี้เอ่อคือเงินมันเยอะไงมันฟอกฟอกกัมพูชามันช้าก็ต้องฟอกที่ไทย
คือขนาดเศรษฐกิจเขาเล็กไม่รู้จะไปฟอกยังไงอ่า
ถูกต้อง อ่าก็ต้องฟอกไทยแล้วที่มีรายชื่อปรากฏที่มีบริษัทบริษัทต่างๆเนี่ยหรือที่มีฝรั่งเข้ามาเนี่ยนะครับนะ เขาฟอกกับพวกนี้มันเร็วไงมันเร็วเข้าใจไหมครับพอพอฟอกเสร็จแล้วเป็นเงินบริสุทธิ์ก็เอาไปซื้อเสียง
บิ๊กโจ๊กคุณผู้ชมผมระวังกับคำถามนี้บิ๊กโจ๊กผมผมจะถามนี้นะ
ครับ ได้ครับ
เอาเงินมาฟอกเป็นยาเสพติด
ครับ
เราเห็นแล้วเอายาเสพติดไปขายขายเสร็จแล้วได้เงินมาเอามาฟอกเป็นทองคำเอามาฟอกเป็นอสังหาริมทรัพย์ฟอกเป็นหุ้นฟอกเป็นเงินซื้อเสียงนี่นะ
ครับ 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 แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
เอาเงินมาแล้วฟอกในลักษณะของการทำประโยชน์ให้สังคมเป็นพ่อพระแม่พระเป็นเป็นได้ไหม
เป็นได้เป็นได้คือผมถึงบอกไงว่าคือวันนี้นะครับผมไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้นนะ
อ่าเราไม่ได้ว่าใครนะถาม
แต่ทีนี้ผมพูดให้ฟังว่าถ้าวันนี้นะฮะจะทำเพื่อประชาชนนะแล้วไป action ในพื้นที่ต่างๆนะครับนะวันนี้ถ้าของปลอมเนี่ยโดน อ่าถ้าไม่ขาวจริงโดน นะเพราะระบบตรวจสอบมันจะมาเอง
คือผมผมผมชี้แจงตรงนี้ก่อนพี่โจ๊กนิดเดียวนะไม่ถึงสิบวิ
ครับ ได้ครับ
ผมและคุณสุรเชษฐ์ไม่ได้กล่าวหาใครทั้งสิ้นคุณทำดีคุณทำไปเลยสังคมเห็นเอง
อันแน่นอน ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณไม่มีข้อบกพร่องใดๆไม่ต้องกลัวอันนี้เราถามกันว่าเมื่อเงินผิดกฎหมายมันมามันต้องมีที่ไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ มีที่ไปใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม ที่ไปทุกที่ก็จะเห็นกันแบบนี้
ครับ
โอ้โห
คือ <laughs> คือ มันเอางี้เงินเนี่ยเอ่อมันจะฟอกยังไงวันนี้ผมต้องเรียนนะครับจากประสบการณ์การทำงานนะ ไม่ว่าคุณจะใช้โอนบิตคอยน์ OneCoin หรือคริปโตเนี่ยผมเอางี้สมัยผมทำงานผมไล่ได้หมดนะผมไล่เส้นเงินได้หมดนะโดยทีมงานผมลูกน้องผมผมร่วมกันนะเพราะฉะนั้นเหมือนกันคุณจะคุณจะไปฟอกโดยอะไรโดยมูลนิธิหรือว่าโดยบริษัทต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันไล่ได้หมดอะ แต่ถามว่าจะเอาจริงเอาจังแค่ไหน นะครับนะแต่ว่าก็วกกลับมาเรื่องเรื่องเก่าว่ายังไงต้องเคลียร์บ้านก่อนแล้ววันนี้ผมต้องกราบเรียนเลยว่าประชาชนเนี่ย ด่านายกก็ด่าได้นะแต่ว่าต้องไปต้องไปลงที่ผบตรให้เยอะเพื่อจี้เขาทำงาน นะครับเพราะว่าวันนี้องค์คาพยพตำรวจมันสองแสนกว่าถูกไหมครับ วันนี้เนี่ยตั้ง super board super board มีใครบ้างครับปลัดกระทรวงคลังปลัดคลังมีกำลังเท่าไหร่เขาไม่ได้จบสอบสวนสืบสวน
เขาก็ต้องวกกลับมาใช้ตำรวจ
ก็ต้องวกมาที่ตำรวจเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าถ้าผมเป็นนายกผมต้องเรียกผบตรมาว่าคุณจะทำไม่ทำนะถ้าคุณไม่ทำคุณลาออกไปเลย นะเอาคนอื่นขึ้นมาทำเอาใครทำได้ผมตั้งเป็นผบเลย ในสถานการณ์แบบนี้มันจะเสียกรุงแล้ว มันคือต้องอย่าลืมนะครับว่าสมัยผมทำเนี่ยนะมันไม่ได้เรื่องแค่นี้มันเรื่องที่ดินของไทยวันนี้ท่านทราบไหมครับว่าที่ดินของคนไทยเนี่ยนะจะเชียงใหม่เอ่อจะภูเก็ตตอนนี้ตกไปอยู่ในมือของคนต่างชาติโดยนอมินีคนไทยเต็มไปหมด
มันไถเขาเป็นลูกๆเลยนะบิ๊กโจ๊ก
ถูกครับนี่ผมถึงบอกว่าเราจะถึงยุคเสียกรุงครั้งที่สามเพราะผมสมัยก่อนผมไปจับไปยึดโอ้ผมยึดเอางี้ผมยึดเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาสู่ แผ่นดินไทยเนี่ยเยอะมาก
คือบิ๊กโจ๊กกำลังจะบอกงี้บอกว่าท่านนายก
นะ ครับ
นอกจากสแกมเมอร์ที่บอกว่าเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยเอางี้ถือถือโอกาสนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
ขันน็อตสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่เลย
มันจะได้หลายอย่างไปพร้อมๆกันสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ยาเสพติดฟอกเงินบุกรุกที่ overstay มาแย่งอาชีพคนไทยคือมันไปรวดเดียวหมดเลยอ๋อ
ถูกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกครับ โอ้โหถูกครับ รวดเดียวหมดเพราะอะไรครับมันถึงเวลาที่ที่จะต้องผสมโรงแล้วเพราะอะไรครับเมื่อก่อนอยู่ๆเราไปขยับคนก็จะว่าเฮ้ยมันบ้าเปล่าวะถูกไหมครับวันนี้พอเราจะกวาดคนเนี่ยคุณพูดไม่ได้แล้วถูกไหมครับเพราะประเทศอื่นก็ตื่นตัวหมดแล้วถูกไหมครับ
เข้าใจ คือถือโอกาสนี้เลยเออ
ถือโอกาสนี้เลยเมื่อถ้าอยู่ดีไปกวาดมันจะโดนเรื่องอะไรไอ้สิทธิมนุษยชนไอ้อะไรนะเอ่อ ยู เอ็น เอ่อ ยู เอ็น ยู เอ็น ยู เอ็น เนี่ยเป็นคู่กรณีผมตลอด ยู เอ็น พอพอ
ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อจำไว้ ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อ
นี่เอางี้สมัยก่อนนะเอ่อเอ่อ ยู เอ็น นี่แหละ ยู เอ็น เนี่ย
นี่ผมดูอึดอัดนะเนี่ยอยากด่าเขามากเลย
ยู เอ็น เนี่ยอ่านผมตลอดอะเพราะอะไรเพราะผมกวาดหมดคืออย่างนี้พวกนี้มันจะได้บัตรอะไรเนี่ยบัตรบัตรผู้ลี้ภัย
เออ เออ
เนี่ยเอางี้ผมบอกนะลืมไป
นี่ค่อยๆออกทีละอย่าง
เอาไปเอาเอางี้พวกนี้มันมามันจะได้บัตรของผู้ลี้ภัยนะทีนี้
เออ
ยู เอ็น เนี่ยก็จะให้บัตรของผู้ลี้ภัยแล้วผมถามว่าผมถามเจ้าตัวนะว่าเฮ้ยเขาบอกผมว่าเขาไปขอลี้ภัยในเกาหลีเกาหลีบอกว่าไม่ให้แต่อยากได้บัตรผู้ลี้ภัยให้มาไทยไทยได้ง่ายเอาทีนี้เวลาผมกวาดพวกนี้นะ ยู เอ็น จะมาแล้ว ยู เอ็น เขาเรียก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มาแล้วเอ่อมาคุยกับผมแล้วว่าเอ้ยพวกนี้ลี้ภัยผมก็ต้องบอกอย่างนี้บอกว่า ลี้ภัยก็ไม่ว่าแต่คุณต้องไปหาสถานที่ที่ควบคุมพวกนี้ไม่ใช่มาอยู่ปะปนกับคนไทยไม่ใช่มาอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดมิเนียมเออแล้วก็มาลักขโมยของเขานะผมบอกว่าถ้าคุณจะให้พวกนี้อยู่โดยมีบัตรผู้ลี้ภัยนะคุณต้องไปสร้างเลยนะถ้าคุณสร้างไม่ได้ผมต้องจับนะแล้วผมผลักดันเนเทศนะเออแล้วผมบอกเขาอย่างนี้นะว่าเออผมดุนะผมบอกให้บอกว่าเอางี้นะเออมีบัตรผู้ลี้ภัยแต่ว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันเหนือกว่าบัตรของผู้ลี้ภัยอันนี้พูดหลักกฎหมายนะ
ถูกคือพี่พูดถูกทุกอย่างแหละเออ
อ่าผมบอกว่า ถูกทุกอย่างเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมบอกว่าเอางี้แล้วคุณมาโกหกหลอกพวกนี้ว่า เเดี๋ยวอีกสองปีจะได้ลี้ภัยไปแคนาดาอีกสามปีจะลี้ภัยไปฝรั่งเศส ไอ้พวกนี้มันอยู่ เจ็ดแปด ปีแล้วก็คุณไปโกหกเขาถูกไหมอ่าเพราะนั้นผมเอามาไว้ที่ห้องกักของตมหมดอะเต็มไปหมดอะนะเพราะนั้นผมไม่ให้ปะปนคนไทยแต่
อืม อืมอืม
พอวันหนึ่งผมไม่อยู่ถูกเด้งไปสำนักนายก ถูกเปลี่ยนงาน แม่งมาใหม่หมด
พี่โจ๊กคือคือผมมันดีใจนะที่พี่พูดความจริงแบบนี้แล้วผมก็ดีใจว่าเรื่องนี้ต้องเคลียร์วันนี้
อ่ะถูกเรื่องจริง ต้องเคลียร์วันนี้
รับรองทัวร์ส้มมันมาลงพี่แน่นอนมันมาเลยโอ้ยทัวร์สิทธิมนุษยชนมาแน่นอน
แน่นอนเพราะผมลุยพวกนี้ตลอด
อ่ะแต่ด้วยเวลาวันหลังต้องมาอีกนะนี่สามตอนแล้วโดยสรุปนะวันนี้ก่อน
ครับ แน่นอนครับ แน่นอน ครับ
สแกมเมอร์ที่เป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
เขมรเอฟเฟกต์
ครับ
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีถึงกับลาออกไปอีกคนหนึ่งนะจากเขมรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
สายเกินไปหรือยังสำหรับประเทศไทยที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งในการปราบปรามจับกุมแล้วก็ถอนรากถอนโคน
คืออย่างนี้มันไม่มีวันสายคือตัวรัฐมนตรีลาออกก็ว่าไปนะอันนั้นท่านท่านออกท่านก็แสดงสปิริตไปนะจะจริงไม่จริงไปพิสูจน์เอง
อ่าอันนั้นอันนั้นเอฟเฟกต์ว่าไป อ่า อ่าอ่า
แต่ว่าวันนี้หน้าที่ของนายกผบตรเรื่องนี้นะฮะผมบอกเป็นเรื่องระหว่างนายกกับผบตรแค่สองคน
อืม
นะที่จะต้องกวาดบ้านล้างให้สะอาดแล้วถ้าผมเป็นนายกนะผมจะไปทบทวนเรื่องฟรีวีซ่า นะแล้วจะไปดูที่สนามบินว่าเฮ้ยไอ้ biometric ที่มันทุจริตกันเนี่ยนะมันใช้ได้จริงไหมถ้าใช้ได้ไม่จริงไปเราจะไปซื้อนะครับวันนี้ระบบมันใช้เช่าแล้วโลกมันเจริญแล้วไปเช่าเลยไปดูอังกฤษเขาใช้อะไรหรือว่าสนามบินของสิงคโปร์เขาใช้อะไรไปเช่าระบบเข้ามาเช่าเนี่ยมันคือการเช่าเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่มี maintenance
อ่าเข้า